สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กันสุรสารในคลิปนี้ จะเป็นการวิเคราะห์คำพูดของอดีตนายกทักษิณ ที่ได้พูดไว้บนเวทีในการไปให้โอวาทกับเจ้านาค ในงานบวชพระที่จังหวัดปทุมธานี รวมถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ซึ่งจะตามมา คำพูดประโยคดังกล่าวที่ว่านั้นก็คือ คำพูดที่ว่าผมกลับมาแล้วครับ คำพูดนี้ถ้ามองในแง่มุมแรก ก็ถือเป็นการพูดกับประชาชน ที่มาร่วมงาน พร้อมทั้งขอให้คนเสื้อแดงนั้นกลับมานะ อยู่กับ ท่านอดีตนายก ในแง่มุมที่สองครับ ในขณะนี้นะครับ ก็เป็นที่ทราบดีนะครับว่าที่จังหวัดปทุมธานีนั้น อยู่ในระหว่างการ หาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.ของจังหวัดปทุมธานี ซึ่งก็เป็นการแข่งขันกันระหว่างพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างหรือบิ๊กแจ๊ส อดีตนายกอบจ.คนปัจจุบันที่ได้ลาออกเพื่อเลือกตั้งใหม่ กับครับคุณชาญครับ ซึ่งท่านก็เป็นอดีตนายกอบจ.ก่อนหน้านา บิ๊กแจ๊สเนี่ยนะครับนะ ซึ่ง บิ๊กแจ๊สได้เคยเอาชนะมาก่อนในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ดังนั้นการไปร่วมงานในครั้งนี้ ก็เสมือนหนึ่งเป็นการไปประกาศว่า อดีตนายกทักษิณนั้นยืนอยู่กับใครในผู้สมัครทั้งสองคนนี้ ส่วนในแง่มุมที่สาม นะครับ การพูดว่าผมกลับมาแล้ว บนเวทีเนี่ยนะครับ อาจถูกมองได้ว่าเป็นการเปิดศึกอย่างเป็นทางการ หรือ ที่หลายท่านนะครับ ใช้คำพูดว่าเปิดหน้าชก กับคนที่อดีตนายกทักษิณ มองว่า สร้างปัญหา นะฮะมาให้โดยตลอดก็คือคนที่ อดีตนายกทักษิณเรียกขานว่าคนที่อยู่ในป่า แต่ โดยส่วนตัวของผมนั้นผมกลับมองว่า คำพูดดังกล่าวนั้นนะครับไม่ถือ หรือไม่ใช่เป็นการเปิดศึกอย่างเป็นทางการหรือเป็นการเปิดหน้าชกนะครับ เพราะว่าถ้าจะเป็นการเปิดศึกอย่างเป็นทางการจริงๆ หรือเปิดหน้าชกจริงๆเนี่ยนะครับ มันก็ต้องพูดกันให้ชัดๆลงไปเลยครับว่าคนที่อยู่ในป่าคนนั้นเป็นใคร ชื่อเรียงเสียงนามอะไรครับ เมื่อไม่มีการระบุชื่อตรงๆ ผมก็เห็นว่าคำพูดประโยคดังกล่าวนั้นก็เป็นได้เพียงแค่คำขู่ หรือ เป็นเพียงการเขียนเสือให้วัวกลัวนะครับเป็นการขู่ที่พร้อมจะมีการเจรจาสงบศึกถ้ามีช่องทาง เพราะสถานการณ์ในวันนี้ มันไม่เหมือนกับสถานการณ์ในวันที่อดีตนายกทักษิณเคยเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยในห้วงเวลาที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับ การประกาศท้ารบ แม้จะไม่เอ่ยชื่อ แต่ผมคิดว่าคนไทยย่อมรู้ดีครับว่าคนที่อยู่ในป่าคนนั้นน่ะหมายถึงใคร ก็คงจะมีแต่คุณธรรมนัสนะครับ ที่ เป็นเลขาธิการของพรรคพรรคหนึ่งที่มีหัวหน้าพรรคชื่อพลเอกประวิตรนะครับเท่านั้นละมั้งครับที่ไม่รู้ว่าคนที่อยู่ในป่านั้นนะคือใคร อย่างไรก็ตามครับ การประกาศท้ารบกับลุงใหญ่ ก็เหมือนกับการประกาศท้ารบกับลุงกลางและประกาศท้ารบกับลุงเล็ก ด้วยเช่นเดียวกัน ผมเชื่อว่า ลุงทั้งสามคนจะกลับมาผนึกกำลังกัน พร้อมระดมขุมกำลังของตนเองทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ออกมารบกับอดีตนายกทักษิณอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งการรบครั้งนี้นะครับ ผมเรียกว่ามันเป็นการรบในสมรภูมิสุดท้ายครับ คนที่แพ้ก็เสมือนหนึ่งจะเป็นคนที่ตายแล้วทั้งเป็นนั่นเองนะครับ ส่วนสาเหตุที่อดีตนายกทักษิณประกาศท้ารบในครั้งนี้ ก็น่าจะมาจากสาเหตุหลักๆนะครับอยู่ซึ่งเป็นสาเหตุที่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะครับอยู่สองประการด้วยกันนะครับ ประการแรกครับก็น่าจะมาจากการที่นายกเศรษฐาตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรี แล้วก็มีสวสี่สิบท่านเข้าชื่อกันร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ โดยร้องทั้งท่านนายกเศรษฐาและร้องทั้งคุณพิชิตด้วย ต่อมานั้นคุณพิชิตก็ตัดช่องน้อยแต่พอตัวครับลาออกไปก่อน ก็เหลือไว้เฉพาะนายกเศรษฐาที่ต้องทำคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมานั้นจะเป็นอย่างไรนั้นก็ยังไม่รู้ครับยังเป็นลูกผีหรือลูกคนก็ยังไม่ทราบไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้นะครับ ส่วนสาเหตุประการที่สองก็คือ นะการที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องอดีตนายกทักษิณ นะในข้อหากระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง โดยในวันอ่านคำสั่งฟ้องนั้นท่านอดีตนายกทักษิณไม่ได้ไปฟังคำสั่งฟ้อง โดยอ้างว่าตนเองนั้นเป็นโควิด นะอัยการจึงอ่านคำสั่งฟ้องและ นัดหมายให้อดีตนายกมาพบที่สำนักงานอัยการสูงสุดในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนำตัวส่งฟ้องศาลต่อไปนะครับ จากสาเหตุทั้งสองประการที่ผมได้ กล่าวมานั้น ผมวิเคราะห์ว่า พรรคเพื่อไทยก็ดี นายกเศรษฐาก็ดี อดีตนายกทักษิณก็ดี ก็ ต้องมีความพยายามที่จะแก้ปัญหานั้น นะไม่ว่าจะเป็นการเชิญคุณวิษณุเข้ามาเป็นที่ปรึกษา ของนายกเศรษฐานะครับหรือทำในทุกๆเรื่องที่สามารถจะทำได้ แต่ก็ยังไม่มีอะไรยืนยันได้นะครับว่า นายกเศรษฐาจะไม่หลุดจากตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี และอดีต นายกทักษิณ จะ พ้นจากข้อกล่าวหาหรือถ้าไม่ ถ้าถ้ายังยังถูกกล่าวหาอยู่และถ้าจำเป็นต้องไปศาลในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะก็ต้องมั่นใจได้ว่าศาลจะให้ประกันตัวนะครับซึ่งนี่น่าจะเป็นสาเหตุสองประการหลักๆครับที่ทำให้ในที่สุดนั้นท่านอดีตนายกทักษิณก็ประกาศท้ารบเพราะว่าเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องมันก็ต้องรบกันละครับไม่มีอะไรนะครับ สถานการณ์ล่าสุด ก็มีข่าวว่ามีอดีตผู้พิพากษาในศาลฎีกา และอดีตข้าราชการระดับสูงในสำนักงานอัยการสูงสุด มาเป็นผู้ให้คำแนะนำหรือ อาจถึงขั้นต้องลงมือดำเนินการเองด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะครับซึ่งก็จะมาช่วยดูแลในคดีของอดีตนายกทักษิณเป็นหลักนะครับ จึงมีข่าวใน ช่วงเวลาถัดมาว่า ทนายความของท่านอดีตนายกทักษิณได้ไปยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมอีกครั้งหนึ่งต่ออัยการสูงสุด โดยอ้างว่าพนักงานสอบสวนคดีนะฮะถูกข่มขู่ นะโดยคสช.แต่เรื่องนี้ต่อมานั้นอดีตอัยการสูงสุดนะครับที่อยู่ในห้วงเวลาดังกล่าวนั้น ก็ได้ ออกมา โพสต์ เฟซบุ๊ก ของท่านเองยืนยันว่าด้วยเกียรติของตนเองนั้นตนเองในฐานะพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับตามกฎหมายไม่ได้รับการถูก ข่มขู่แต่ประการใดนะครับ สถานการณ์ในขณะนี้ นะผมเห็น ก็มีแต่ฝ่ายของอดีตนายกทักษิณครับที่มีการเคลื่อนไหว ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งนั้นกลับสงบนิ่ง ดูภายนอกเหมือนไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆแต่นะครับ นะผมเห็นว่าถ้าหากมีการเคลื่อนไหวก็จะเป็นการ ลงมือทันที นะมันเข้าทำนองว่าพูดน้อยแต่ต่อยหนักหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งในยกแรกเนี่ยนะครับเราคงต้องดูว่า ตัวช่วยของอดีตนายกทักษิณนั้นจะทำงานได้เข้าเป้าหรือไม่ครับกล่าวคือถ้าสำนักงานอัยการสูงสุด รับคำร้องขอความเป็นธรรมไปดำเนินการนะครับนะเพราะเชื่อว่ามีมูล ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่านะครับมี ผลงานเข้าตาหรือเข้าเป้านะครับ ซึ่งก็อาจจะส่งผลให้มีการเลื่อนการนำตัวนะของอดีตนายกทักษิณนั้นส่งฟ้องศาลหรือไม่ถ้าดีกว่านี้ก็อาจจะมีการกลับคำสั่ง นะของอัยการสูงสุดใหม่ จากเดิมสั่งฟ้องมาเป็นเห็นสั่งไม่ฟ้องก็ได้ครับ ซึ่งถ้าเป็นในประการหลังนี้มันก็จะทำให้เรื่องจบลงในชั้นอัยการนั่นเองนะครับ แต่ หากอัยการสูงสุดนะครับ ไม่รับที่จะดำเนินการตามคำร้องขอความเป็นธรรม จะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามแต่นะครับ ก็แสดงว่าตัวช่วยของอดีตนายกทักษิณนั้นทำงานไม่เข้าเป้าในยกแรก ก็ต้องไปชี้เป็นชี้ตายกันในยกที่สอง คือในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ถ้าหาก ไม่มีคำยืนยัน นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า ถ้าไปศาลแล้วศาลจะให้ประกันตัว นะ ออกมาสู้คดี อดีตนายกทักษิณก็คงต้องคิดหนักเหมือนกันนะครับ เพราะไม่มีใครนะไปเดาใจศาลท่านได้ เพราะศาลก็คือศาลครับที่ ดำรงความถูกต้องและความยุติธรรมให้เกิดขึ้นกับทุกคนอย่างเสมอหน้ากันนะครับ ตัวอย่างล่าสุดครับที่มีให้เห็นก็คือ ในที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกานะเมื่อเร็วๆนี้ได้มีมติยืน ตามคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมือง ให้ลงโทษสสของพรรคภูมิใจไทยสามคนที่กระทำความผิดโดยการนำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ของตนเองไปให้ผู้อื่นเสียบบัตรนะครับแทนนะเพื่อลงคะแนนแทนโดยตนเองไม่อยู่ในที่ประชุมครับ ด้วยการจำคุก หก เดือนโดยไม่รอลงอาญา ทั้งๆที่ก่อนที่จะนำเรื่องนี้เข้าอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกานั้น สสทั้งสามท่านนั้นก็ได้กลับ คำให้การยอมรับความผิด แต่ขอให้ศาลลงโทษในสถานเบาแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเหตุการณ์เลยเถิดไปถึงยกที่สองก็เป็นเรื่องหนักหนาสาหัสสากันสำหรับอดีตนายกทักษิณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมเชื่อว่าการรบครั้งนี้น่าจะเป็นการรบในสมรภูมิสุดท้ายที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็มีที่มั่นอยู่ในประเทศไทยทั้งคู่ ขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายไหนจะเป็นเสือที่ยังมีลายอยู่ และฝ่ายไหนจะยังจะเป็นเสือที่หมดลายแล้วครับครับ ใคร ในการรบครั้งนี้ใครชนะก็ถือว่าเป็นเจ้านะครับ ใครแพ้ก็ถือว่าเป็นโจรนั่นเองนะครับครับคลิปนี้ผมขอที่จะวิเคราะห์เรื่องราว ของ ทางการเมืองนะครับที่เกี่ยวข้องกับท่านอดีตนายกทักษิณและพรรคเพื่อไทยเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ